สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูการแข่งขันซีซั่นที่ สามสิบ ครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full สโมสรนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้จะพามาดูคู่ของคุณโจ้พานุพงศ์ครับแชมป์เก่าอีกคนนึงนะครับพบกับคุณนัทภัทรพลนะครับคุณนัทจะใช้แมนยูครับส่วนคุณโจ้จะใช้บาเยิร์นครับ
สวัสดีครับ ผมชินะนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโจนะครับ ก็ช่วยเชียร์และให้กำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ
ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณนัทนะครับมากับแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์ครับเซนเตอร์แบ็กสองคนนะฮะวิกเตอร์เลเลิฟนะครับยิงคู่กับแฮร์รี่แม็กควายครับแบ็กซ้ายลุคชอครับแบ็กขวาอารอนวานบิซาก้าวันนี้พอป็อกบาเนี่ยตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะฮะยืนคู่กับเฟสเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับแน่นอนครับ เอ เอ็ม เอฟ เป็นบูโน่ เฟอร์นันเดสครับปีกซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดครับปีกขวาตามกราฟิกจะเป็นเจสซี่ลินการ์ดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลงสนามจริงจะใช้เป็นเดนเนเจมส์ครับหน้าเป้าก็ใช้เป็นอองโตนี่มาซิยาวครับส่วนฝั่งบาเยิร์นมิวนิกของคุณโจ้นะครับก็มากับแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนลไนเออร์ฮะเซนเตอร์แบ็กสองคนนะครับก็เป็นชาบี้มาร์ติเนสนะครับกับเจริญโบเตงครับแบ็กซ้ายดาวิดอาราบาแบ็กขวาเบนจามินปาวาครับโยชิคิมิกเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะตัวกลางสองคนนะครับก็มีเตโกคันทาร่านะครับกับลีออนกอเลสกาครับปีกด้านซ้ายฟิลิเป้โคตุโยครับด้านขวาแซคคานาบี้แล้วหน้าเป้าจะใช้เป็นโรเบิร์ตเดบรอฟสกี้เช่นเคยครับ ซีซั่น full สโมสรกับซีซั่น full ทีมชาติไม่มีนักเตะตำนานปนนะฮะนักเตะตำนานก็แยกไปอีกซีซั่นหนึ่งนะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย BCL ซีซั่นที่ สามสิบ ครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของแมนยูเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาวันนี้มากับชุดเสื้อสีแดงครับเป็นชุดเหย้าส่วนบาเยิร์นก็มากับชุดสีขาวครับ ดูจังหวะการเคลื่อนที่ของเลวานครับท่านผู้ชมดูฮะ คือก็ป้องกันไว้ก่อนนะฮะคุณโจ้บังคับเลวานไปรอหน้าปากประตูตัวเองเลยครับกลัวที่จะโดนต่อบอลไวแล้วก็ชิปให้กับกองหน้าฮะถือว่าเป็นการป้องกันที่รัดกุมทีเดียวครับ ตัดเกมได้ก็ทำเกมลุกขึ้นมาทันทีครับนับบี้ พลิกนิดนึงเหมือนจะเสียจังหวะไปนิดนึงครับโกเลสกาหมุนแล้วมาด้านในครับคูตินโยยัดให้กับเลวานพลิกสวยครับท่านผู้ชมแล้วยิงโอ้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับเป็นจังหวะครั้งแรกของคุณโจ้ก็ขึ้นนำไปเลยครับจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มา เกมรับเนี่ยก็ถือว่ารอบคอบนะฮะพอทำเกมลุกขึ้นมาเหมือนจะขัดขัดเกินๆอยู่กลางสนามนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังเล่นได้เล่นบอลต่อนะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นทาง ฟิลิปคูตินโญ่นะครับยัดไปให้กับเลวานต้องชมจังหวะพลิกด้วยครับรอจังหวะเซนเตอร์แบ็กของแมนยูนะฮะเข้าประกบครับดูครับ เป็นแฮร์รี่แม็กควายฮะ เข้าไปกดดันนะฮะคุณโจ้ก็รออยู่แล้วนะครับรอให้ เซนเตอร์แบ็กของ แมนยูเนี่ยเข้ามากดดันดูครับพอเข้ามาปุ๊บก็พลิกเลยฮะ ลินเลิฟพยายามที่จะเข้ามาช่วยแม็กควายก็ไม่ทันแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดนะฮะขึ้นนำแมนยูไปแล้วครับจากโรเบิร์ตโลบลอฟสกี้นาทีที่แปดครับ เสียประตูไวแบบนี้ก็ต้องเล่นรัดกุมมากขึ้นนะฮะสำหรับแมนยูยัดไปให้กับมาซิยาวครับจะพลิกบ้างครับท่านผู้ชมแต่ว่าติด มาร์ติเนสครับ ตัดเกมได้แล้วครับคุณโจ กอเลสกาครับค่อยๆต่อมาใหม่ครับคิมิกคิมิกวางมาด้านซ้ายสุดเลยฮะให้กับคูตินโญ่ครับมาดวลกับวามิซาก้าคูตินโญ่จี้ไปก่อนครับจี้ไปริมเส้นแล้วเปิดด้วยซ้ายด้านในแล้วเข้าฮอตเลวานครับ แม่มุมมันค่อนข้างแคบนะฮะแล้ว เด เค อาร์ ออกมาปิดมุมได้ไวครับท่านผู้ชม ดูฮะเข้าทำจากด้านซ้ายนะครับคูตินโญ่ speed แล้วเปิด ระดับเอวนะฮะเข้าไปด้านในรอให้เลวานเข้าชาร์จ แต่ยังดีที่ เด เค อาร์ ครับยังปิดมุมได้ครับ แต่ก็ยังเสียลูกเตะมุมอยู่นะครับ จะบอกว่าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสถานการณ์ตอนนี้นะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเหลือคุณนัทคนเดียวเลยนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของแมนยูนะฮะถ้าแพ้ก็ไม่มีแมนยูเหลือแล้วครับตอนนี้โยนเข้าไปครับยังมงเคลียร์ออกมาได้ครับแรดฟอร์ดแล้วไปเข้าทางอาราบาแต่ว่ามีเดนเจมส์ครับมาปั๊มบอลได้แล้ว speed หนีครับรอเพื่อนใช้ความเร็วหนีอาราบาโอ้โหโดนอาราบาวิ่งแซงครับทุกผู้ชมแม่ จริงๆเดนเจมส์ก็มีความเร็วนะฮะแต่ว่าอาราบาก็ไม่แพ้กันครับ แย่งบอลกลับไปได้ครับบาเยิร์น ไปด้านขวาครับกนาปี้ยัดไปให้กับเลวานใหม่ครับรอจังหวะพลิกอีกแล้วครับแต่ว่าลินเดเลิฟครับเอ้า เป็นจังหวะฟาวล์ครับท่านผู้ชม เหมือนลินเดเลิฟเนี่ยจะสกัดได้แล้วนะแต่ว่าไปทำฟาวล์จังหวะนั่นแหละครับเป็นจังหวะได้เปรียบอยู่นะฮะพอเกมหยุดก็ได้ฟรีคิกครับแล้วระยะแบบนี้ ดูลินเดเลิฟครับไปเฝ้าแล้วครับอาราบาปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหสองศูนย์ มาแน่นอนจริงๆครับ สุดยอดครับ แม่ ลินเดเลิฟก็พยายามที่จะไปเฝ้าเสาตรงนั้นแล้วนะฮะแต่ว่ามงไม่ถึงครับ ค่อนข้างป้องกันยากทีเดียวนะครับจังหวะแบบนี้ แม่และระยะแบบนี้เนี่ยโอกาสพลาดน้อยครับ เท้าซ้ายของดาวิดอาราบาครับนอกจากเป็นแบ็กซ้ายที่เปิดลูกเตะมุมได้ดีแล้วนะครับก็ยังยิงลูกฟรีคิกได้ดีเช่นกันครับ เอาละครับหนีห่างไปอีกแล้วครับคุณโจ้พนุพงศ์ครับ สองศูนย์ ครับจากฟรีคิกของดาวิดอาราบา แมนยูทำเกมขึ้นมาใหม่ครับแรดฟอร์ดพลิกแล้วตวัดเข้าไปด้านในครับแหมใจร้อนไปหน่อยฮะ มาซิยาวยังไม่พร้อมนะครับ บอลอยู่ที่เตโก้เอ้าจับบอลไม่อยู่ครับไปเข้าทางเฟสยัดไปให้กับมาซิยาวพลิกแล้วจิ้มต่อให้กับแรดฟอร์ดพลิกหนีแล้วมีโอกาสยิงด้วยขวาติดเซฟนอยเออร์ครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังจบไม่ได้ครับแมนยูแหมน่าเสียดายครับ แล้วจะโดนสวนหรือเปล่าครับนั่นแหละครับโอ้โหจังหวะพลิกของคุณโจ้นี่เหนือจริงๆครับรอจังหวะแล้วพลิกได้สวยครับคูตินโยซัดลูกนี้โอ้โห โอ้ดีถ้าไม่ฟาวล์ท่านผู้ชมคือจังหวะก็กดจริงนะฮะแต่พอบอลมันออกจากเท้าไปกลายเป็นบอลไม่ได้อยู่กับเท้านะฮะเกมก็เลยมองว่าต้องเป็นคำสั่งสไลด์ครับแหมดีไม่โดนใบเหลืองนะครับจังหวะแบบนี้ก็ อันตรายสำหรับกองหน้านะฮะแต่ว่าต่อบอลมาได้แล้วครับไหลมาให้กับเลวานยิงยัดครับติดเซฟ เด เค อาร์ ออกมาปิดมุมได้ดีครับบอลยังไม่พ้นเขตอันตรายครับคิมิกยัดมาเตโก้เล่นกับคิมิกแล้วคืนมาที่เตโก้ครับยังได้อยู่พลิกครับหามุมยิงแล้วปั่น ยิงไม่ค่อยถนัดที่นี่เท่าไหร่นะครับโดนกระแทกโดนเบียดอยู่นะฮะ ดูครับเกมหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยอันตรายทีเดียวครับ Bayern Munich ของคุณโจ้ฮะ ฝั่ง Manchester United ของคุณนัทนะครับยังไม่ได้เรียกตัวดอนนี่ฟานเดเบกนะฮะมิดฟิลด์ตัวใหม่ป้ายแดงมาร่วมทีมนะครับในแมตช์นี้นะฮะจริงๆก็สามารถเรียกมาร่วมทีมได้เลยนะครับการแข่งขันฟูลสโมสรของเราก็อ้างอิงจากเรื่องจริงเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีการย้ายตัวในระหว่างแข่งขันนะครับ ย้ายตัวแล้วก็อย่างเป็นทางการนะฮะก็สามารถเรียกมาร่วมทีมได้เลยนะฮะ จริงๆแล้วในเกม PES สองพันยี่สิบ ณตอนนี้นะฮะฟานเดเบกเนี่ยเป็นนักเตะ base player บอลทองนะครับค่าพลังเมื่อทำเลเวลตันก็ตัน เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ยังไม่มี featured player เลยนะฮะคงต้องรอความเก่งใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันต่อไปครับสำหรับแฟนแมนยูตัดเกมได้แล้วครับบาเยิร์น เลวานพลิกแล้วจิ้มต่อให้กับกราบี้เลวานอีกครั้งหนึ่งคืนที่กราบี้ การต่อบอลนี่น่ากลัวทีเดียวครับคุณโจ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะฮะโดยเฉพาะสามประสานหน้าเนี่ยแหมมีตัวชงนะฮะตัวจบอย่างเลวานนะครับเล่นเลวานได้ลงตัวทีเดียวครับมาดูจังหวะของแมนยูบ้างครับมาซิยาวรอจังหวะให้เดนเจมส์เติมขึ้นมาครับเจมส์ speed มาแล้วหูยขาอ่อนเสียหลักล้มไปซะงั้นนะฮะ แหมแต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับป็อกบายัดแรดฟอร์ดครับเบิ้ลมาให้กับมาซิยาวจะพลิกครับโดนมาร์ติเนสมาแย่งจากด้านหลังแล้วแรดฟอร์ดกับป็อกบาพยายามช่วยกันแล้วป็อกบา ได้มาแล้วครับหนึ่งลูกหนึ่งประตูต่อสองครับจากโพป็อกบาจะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วครับท่านผู้ชมบอลมันคุกคิกอยู่หน้าปากกรอบเขตโทษของบาเยิร์นนะฮะแล้วเป็นมาซิยาวกับป็อกบาครับพยายามที่จะเข้าไปช่วยปั๊มบอลนะฮะแล้วก็แย่งมาได้สำเร็จครับสุดท้ายเป็นปอป็อกบาครับยิงด้วยขวาเต็มข้อ ตีตื้นให้กับแมนยูได้ครับดูฮะป็อกบาไปแย่งคืนมาได้ครับแล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับเต็มข้อครับ นอยเออร์บินไปไม่ทันฮะดูเหมือนว่าจังหวะที่อาราบาเนี่ยเก็บบอลได้แล้วจะจ่ายสั้นๆให้กับคอเลสกาครับแต่ว่าป็อกบาอยู่ตรงนั้นนะฮะดักได้แล้วก็ปั๊มแย่งมาได้ครับก่อนที่จะหวดด้วยขวาเต็มข้อไปที่มุมเสาดิกเลยครับ เอาละครับตีตื้นมาได้หนึ่งลูกครับสกอร์ หนึ่งสอง นะฮะแต่ว่ารูปเกมโดยรวมเนี่ยคุณโจ้ก็ยังครองบอลได้เยอะกว่านะครับมีโอกาสเยอะกว่าครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ ก็ ห่างหนึ่งลูกดีกว่าห่างสองลูกนะครับก่อนจบครึ่งแรกครับ ดูสถิติครับคุณโจ้ครองบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีโอกาสห้าครั้งยิงไป เข้ากรอบสี่ครั้งนะครับเป็นประตูสองครั้งครับในขณะที่แมนยูของคุณนัทนะครับมีโอกาสครองบอล สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสสองลูกนะฮะเข้ากรอบทั้งสองครั้งแต่ว่าเป็นประตูหนึ่งครั้งครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ห่างเกินไปครับ หนึ่งสอง ต้องมาวัดกันอีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังครับ อย่างที่บอกครับคุณนัทคือความหวังของเด็กผีตอนนี้รอบสิบหกทีมสุดท้ายเหลือแมนยูของคุณนัทคนเดียวนี่แหละครับถ้าแมนยูตกรอบก็ไม่มีแมนยูผ่านเข้าไปรอบแปดทีมเลยนะครับมาดูเกมในครึ่งหลังครับจังหวะแรกครับบาเยิร์นโยนให้กับเลวานครับไม่ถึง เป็นจังหวะเขี่ยแล้วก็จะลองชิปให้กับกองหน้านะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่ลินเลิฟครับ มาด้านซ้ายครับลุคชอ ชอตวัดไปตรงกลางครับไม่ถึงบูเนอร์ฟนานส์ครับโดนบาเยิร์นดักได้แล้วเลวานพลิกแล้วจิ้มต่อให้ครับคูตินโญ่มา คือไอเดียดีมากนะฮะคุณโจการต่อบอลการทำชิ่งแล้วก็สายตาการแทงเนี่ยแหลมคมมากนะครับ แต่ว่าจังหวะบางทีอาจจะช้าอาจจะไวไปนะฮะขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของนักเตะด้วยนะครับมาดูจังหวะของแมนยูบ้างครับมาซิยาวไหลให้กับเดนิสเจมส์ด้านขวาครับแม่ตรงนี้จังหวะไม่พร้อมนะครับเดนิสเจมส์ กอเลสกาครับ นับบี้ คิมิก เปลี่ยนแกนครับจากขวาไปซ้ายครับเตียโก้ยัดไปให้กับเลวานต้องระวังจังหวะพลิกของเลวานให้ดีครับเตียโก้เบิร์นยกให้กับคูตินโญ่ครับติดวันบิซาก้าจ่ายคืนหลังก็ต้องระวังฮะ อย่างดีที่ไม่โดนแย่งไปครับบูโน่ฟนานส์มาด้านขวาครับเดนิสเจมส์ speed ครับดวลความเร็วจะเล่นยังไงครับ ไปไม่ได้ต้องพลิกคืนมาที่เฟสครับเฟสบังแล้วโดนประกบสองคนครับมาที่ป็อกบายัดไปให้กับแรดฟอร์ดพลิกพลิกแล้วไม่มีโอกาสได้ยัดหรือยิงครับโดนปาวาแย่งไปได้เป็นบอลของบาเยิร์นอีกแล้วครับ ต้องระวังจังหวะการทำเกมให้ดีครับเลวานครับนี่หล่อจังหวะแม็กควายเหมือนจะรู้ทันแล้วนะครับไม่เข้าไว้แล้วครับเลวานพลิกแล้วพยายามที่จะทำชิ่งวันทูกับกูตินโญ่ครับ ดักได้ครั้งหนึ่งครับบาเยิร์นขึ้นเกมไม่ได้ครับแมนยูแย่งไปได้ก็ขึ้นเกมลุกไม่ได้ครับกอเลสกาเหลือเวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้นครับกราบี้หล่อจังหวะพลิกครับลุกชอพลาดนะท่านผู้ชมแล้วกราบี้โยนเข้าไปเลวานสะบัดมงโคงเรียบร้อยครับ สามหนึ่ง โอ้โห สุดยอดได้ทุกรูปแบบครับโรเบิร์ตโลบลอฟสกี้ ยิงก็ได้โคก็ดีครับลูกนี้ คุณโจ้แทงทะลุช่องไม่ได้ก็เปลี่ยนแกนมาด้านข้างนะครับแล้วก็โยนเข้าไปแล้วโยนแม่นซะด้วยนะครับคุณนับบี้ดูฮะ พลิกหลบลุกชอได้นะครับหมุนตัวหลบลุกชออาจจะเข้าพวดไปหน่อยนะฮะ แล้วโยนเข้าไป ดวลความสูงใหญ่กันเอาตรงหน้าปากประตูครับแล้วเป็นเลวานครับเอาชนะ แม็กควายครับ อยู่ด้านหลังเลวานฮะ เสร็จเลยครับแมนยูโดนทิ้งห่างไปอีกแล้วครับ แม่คุณโจ้เล่นเลวานได้โหดน่ากลัวทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะพลิกบังหรือว่า จังหวะจบนะฮะทำได้ดีทีเดียวครับ ต้องกดหยุดเกมแล้วนะครับในช่วงท้ายเกม แล้วจะยังไงครับบาเยิร์นของคุณโจ้ จะเปลี่ยนยังไงครับลังเลอยู่ โคมองครับลงมาเล่นปีกซ้ายแทนคูตินโญ่ครับแล้วจะเอามูลเลอร์มาเล่นหน้าเป้าเลยหรือเปล่าไม่ครับเลือกเป็น best player บอลทองแดงนะครับอย่างยานฟีเทอร์อาร์ฟครับลงมาเล่นเป็นหน้าเป้านะฮะเป็นตัวสำรองของบาเยิร์นนะครับอีกคนหนึ่งมูลเลอร์นะครับลงไปเล่นตรงกลางแต่ตั้งเป็น เอ เอ็ม เอฟ ครับลงไปแทนกอเลสกาครับเปลี่ยนสามตัวรวดเลยครับบาเยิร์นเดี๋ยวต้องมาดูว่าแมนยูของคุณนัทนะฮะจะมีการปรับทัพยังไงบ้างครับ เวลาก็เหลือไม่มากนะครับ เฟสนะครับถูกถอดออกไปครับส่งมาติสลงมานะครับแมนยู แล้วเดนิสเจมส์ครับโชว์ฟอร์มไม่ออกนะฮะก็เลยต้องส่งมหาเทพอย่างเจสซี่ลิงการ์ดลงมาครับบูเนอร์ฟาร์นันส์ เปลี่ยนสองคนนะครับแมนยูมาให้กับลินการ์ดครับนี่เป็นสัมผัสแรกครับก็อาจจะเปลี่ยนโลกได้เลยนะครับมาให้กับวานบิซาก้าวานบิซาก้ามองหาลินการ์ดครับลินการ์ดพลิกแล้วคืนมาที่บูโน่ฟานันตรงกลางครับพลิกบังไว้ก่อนแล้วหูเหลี่ยมดีแล้วนะฮะแต่ว่าพลิกไม่ดีครับไปเข้าทางมูลเลอร์ครับต้องระวังจังหวะสวนกลับของบาเยิร์นครับโคมอง speed ไปแล้วแม็กควายต้องเรียกวานบิซาก้าให้รีบลงมาเลยฮะข้างในมีกนับบี้นะฮะโคมองไปเองแล้วยิง ไม่เปิดเข้ามาข้างในครับด้านในมีกนับบี้อยู่ดูเหมือนว่ากองหน้าตัวสำรองของบาเยิร์นนะฮะขึ้นทำเกมขึ้นมาช้านะครับบอลทองแดงนะฮะคุณโจก็เลยอาจจะลังเลนิดนึงนะครับเอาละครับเป็นจังหวะของมหาเทพลินการ์ดครับอาจจะเปลี่ยนโลกได้ครับจังหวะนี้พลิกโยกสวยครับหลบอนาบาไปได้แล้วเต้นก็ไปด้านในติดคิมมิกครับมาเกือบไปเหมือนกันนะท่านผู้ชมแม่อย่าไปแซวเขามากครับ มาดูจังหวะสวนกลับของบาเยิร์นฮะ อัพเบิลไปให้กับโคมองโอ้โหตัดสินใจสไลด์จากด้านหลังเลยครับคุณนัท แล้วจะเจ็บเลยหรือเปล่าครับโคมอง โดนใบเหลืองไปครับแฮร์รี่แม็กควาย หมดเวลาอยู่แล้วนะฮะโคมอง กุมขมับเลยนะครับลงมาเป็นตัวสำรองก็เจ็บเลยครับต้องเรียกเปครับ สไลด์จากด้านหลังแบบนี้โอกาสเจ็บสูงมากนะฮะดูฮะย่ำไปที่ ข้อเท้าด้านหลังของโคมองครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็น่าจะเจ็บแบบนี้เหมือนกันนะฮะ โดนไปแค่ใบเหลืองครับ บาเยิร์นเล่นสั้นๆยัดไปแต่ว่าติดลุกชอครับดักทางได้ดีครับตอนนี้บาเยิร์นเล่นสิบคนอยู่นะฮะโคมองยังไม่กลับเข้ามานะครับแล้วเปลี่ยนตัวครบสามคนแล้วด้วยอาฟครับพลิกแล้วโอ้โหแม็กควายครับกระแทกได้ดีฮะ ปิดจังหวะมุมยิงของอาฟได้แต่ตอนนี้แมนยูจะสวนหรือเปล่าครับลินการ์ดลินการ์ดยังไงโยกแล้วให้กับมาซิยาตอนนี้โคมองลงมาแล้วนะครับ เป็นจังหวะได้เปรียบของบาเยิร์นแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับก็เป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกของคุณโจพานุพงศ์นะครับเอาชนะคุณนัท พัทรพลนะฮะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับรูปเกมโดยรวมก็ครองบอลเยอะกว่าโอกาสเยอะกว่านะครับฟอร์มดีกว่านะฮะสกอร์รวมคู่นี้นะครับคุณโจเอาชนะไปได้ หกหนึ่ง นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับมีบาเยิร์นถึงห้าทีมครับอีกสามทีมก็มีเรอัลมาดริดนะฮะลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนาครับต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าซีซั่นฟูลสโมสรนี้ใครจะเป็นแชมป์ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ